สมรักคำสิงห์ครับ จะขึ้นชิงเหรียญทอง กับเซราฟิมโทโดรอฟครับ สมรักแต่เป็นภาษาอังกฤษแล้วลักเป็นโชคเลยนะครับ นี่รายชื่อกรรมการครับมีนิวซีแลนด์อียิปต์ปากีสถานปาโตริโกและก็ตุรกีครับ
This next bout is scheduled in the featherweight class.
Le prochain combat, catégorie poids
กรรมการ อเมริกันครับ
The featherweight division is one hundred twenty-five pounds or fifty-seven kilos.
Pour les moins de cent vingt-cinq livres ou cinquante-sept kilogrammes.
Introducing the boxer in the red corner and hailing from Thailand,
สมรัก คำ สิงห์ครับวันนี้มาในชุดสีแดง
Dans le coin rouge et représentant la Thaïlande,
Somluck Khamsing.
ด้านหลังเราจะเห็นพระบรมฉายาลักษณ์
And his opponent out of the blue corner from Bulgaria,
ของพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวอยู่ด้วยนะครับ อายุ ยี่สิบสาม ครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ
Dans le coin bleu et représentant la Bulgarie,
จากขอนแก่น อายุ ยี่สิบเจ็ดสูง
Serafim Todorov.
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ เพชเทราครับบัลแกเรีย สูงกว่าเรา เจ็ด เซนติเมตรครับ นี่คือแชมป์โลก สาม สมัย แชมป์ยุโรป สอง สมัยครับ ผลงานของเขาผ่านยูเครน ผ่านออสเตรเลีย ผ่านเยอรมัน ผ่านสหรัฐ ผ่านสุดยอดทั้งสิ้นเลยครับ นักมวยเหมือนกันเลยครับ จังหวะฝีมือแล้วก็ลวดลายเยอะ บางทีก็ทิ้งหมัดไว้ข้างๆหน้าขาครับ เหมือนกับมูฮัมหมัดอาลีของเราผ่านเปอร์โตริโก เซาท์แอฟริกา รัสเซีย แล้วก็อาร์เจนตินาครับ อเมริกากลาง อเมริกาใต้ ยุโรป แล้วก็ เขาบอกขอนแก่นด้วยนะครับ แล้วก็ เซาท์แอฟริกาครับ สี่ทวีปเลยนะครับ ยกที่หนึ่งกำลังจะเริ่มขึ้นครับท่านผู้ชมครับ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจถ่ายจากบาร์เซโลนานะครับ นี่คือศึกประวัติศาสตร์ของ วงการมวยไทยและก็คนไทยครับ ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้น มวยขวาด้วยกัน แหมกอดสวยครับ กอดแล้วงัดด้วยนะครับ กระดูกดีเหลือเกินตอนนี้ ของเราสั้นกว่าแล้วก็ เตี้ยกว่านะครับ ดูหมัดหน้าของเขาทิ้งไปข้างๆแบบฟรีนะครับ สบายๆ อื้อหือดาวแล้วครับ หมัดขวาโดนทีหนึ่งแล้ว ก้มต่ำกรรมการเตือนครับว่าก้มต่ำ ไม่ได้เตือนว่าเรากดนะครับ โอ้โห ลูกนี้ เราโดนครับข้างบนได้ข้างล่าง แต่ว่าข้างบนนั้นก็ให้คะแนนมากกว่า อ้าวแล้วครับ ฝ่ามือครับกรรมการเตือนนักชกบัลแกเรียนะครับ โอ้โหโดนเราเหมือนกัน มาคะแนนไม่ขึ้นครับโอ้โหขวาตรงเลยโดนเต็มหน้าเลยครับ ลำตัวครับ ต่อยลำตัวต้องระวังครับเพราะต่อยข้างล่างข้างบนเปิด สวยครับเอาละครับมาแล้ว สมรักไม่เร่งด้วยนะครับดูสังเกตว่าแม้ว่าจะตามหลังคะแนนตามหลังแต่ไม่เร่งนะครับ ไม่เร่งเพราะว่าไม่ตื่นเต้นไม่ตกใจกรรมการเตือนว่าก้มต่ำ ของเขายาวกว่าเราครับ เข้าไม่ได้ก็ออกมา ชกละเอียดมากครับไม่มีหลับตาไม่มีกระพริบตาครับ อือหืออือหือ ของเขาต่อยลำตัวก็สวยนะครับแต่ว่าไม่ได้แต้ม มวยคล้ายกันเลยนะครับเท้าเร็วเหมือนกันแล้วจังหวะฝีมือลีลาคล้ายกัน สังเกตการล็อกของเราครับกอดแล้วอยู่แม้ว่าจะแขนอยู่ข้างใต้แต่ว่างัดขึ้นมาทำให้คู่ต่อสู้ต่อยไม่ได้ อือหือสวยครับ แต่ไม่ได้ครับต่อยลำตัวได้แต่ความบอบช้ำแต่กันโอ้โหสวยมากตรงนี้เอาแล้วครับมาแล้ว ว่าหมัดหน้าลูกนี้สวยมาก อือหือหมัดหน้าครับวันนี้สังเกตนะครับว่าหมัดซ้ายหมัดหน้ากลายเป็นหมัดทำแต้ม แล้วก็ซ้ายยาวๆไว้นะครับเพื่อจะวัดระยะไว้แล้วก็ ป้องกันเอาไว้เหลืออีกสิบหกวินาที แม้ถ้าจบแล้วยังนำอยู่ก็ดูดีนะครับ จบยกหนึ่งนี่นำอยู่นิดหนึ่งก็ยังดูดีครับ อ้าวแล้วครับกระแทกลูกนี้ปลายหมัดครับ ปลายยกแล้วครับ เอาแล้วครับจบยกเราคงยังนำอยู่แล้วครับแบบนี้ สังเกตท่านผู้ชมครับว่าคู่นี้จะเต้นจะเดินนั้นจะเดินเป็นวงกลมเดินเป็นสี่เหลี่ยมนะครับไม่เดินตรงๆนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าใครเดินตรงแล้วโอกาสเสียเปรียบนั้นมีเยอะทีเดียวครับ เดินจะเดินหมุนเป็นวงนะครับ อ๋อลูกนี้ขวาโดนเต็มขมับเลยนะครับ ไม่ทราบว่าภาพนั้นไม่ใช่เรา นี่ถ่ายสดนะครับท่านผู้ชมก็เห็นภาพเมื่อสักครู่อย่าตกใจว่าเอ๊ะไม่ใช่สดหรือเปล่านี่สดครับ ของเราก็ยังชกยังเกรงเหมือนเดิมแต่ว่าไม่เกรงมากนะครับเพราะว่าแหม นี่เป็นศึกแห่งชีวิตของเขาเลยนะครับ สุภาพบุญรอดนั้นเป็นโค้ชมูฮัมหมัดอาลีมาเชียร์ด้วยนะครับ นี่เป็นนักชกเหรียญทองโอลิมปิกแล้วเป็นแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทที่แหม สุดยอดฝีมือของโลกครับมาชมอยู่ด้วย ยกที่สองครับ เราก็ ส่งใจไปเชียร์กันอีกครั้งหนึ่งครับ ของเขาฟรีดีนะครับ ชกสบายสบาย มวยคล้ายกันครับ แม่กติกาแม่นด้วยครับ ไม่ตอดข้างหลังด้วยครับบอกว่าอย่าผลักต้องถอยครับถอยไปหนึ่งก้าว แม่ลูกนี้ ใช้ฟาดครับแต่ไม่ขึ้นนะครับ กล้ามแขนของสมรักไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนครับกล้ามแน่นจริงๆซ้อมจัดครับ อือหือ วันนี้ความเครียดความเกร็งครับความแม่นหายไปนิดนึง โอ้โหลูกนี้สวยงาม แต่ไม่ขึ้นครับ เอาละครับมีขยับหลอกด้วยนะครับเริ่มจะมีความมั่นใจมากขึ้นยิ้มด้วยครับ มวยคู่นี้เคยเสมอกันมาแล้ว โอ้โหลูกนี้สวยเขา ขึ้นมาแล้วครับสองแต้ม อาจจะมีอะไรหลุดอย่างผ้าพันเทปหรือเปล่าครับเช็ด นวดน้ำมันหรือ ผู้บรรยายบอกว่ามีเลือดออกมาไม่น่าจะใช่ เพราะว่าเลือดจะมาจากที่ไหนสักแห่ง อือ อัปคันตรงนี้น่ากลัวครับโชคดีที่ไม่โดน คะแนนเท่ากันอยู่นะครับ มวยคู่นี้คะแนนน้อยเพราะว่าแหมชิงจังหวะกันจริงๆ โอ้โหสวยงามมาแล้วครับมาแล้ว โอ้โหดูลักษณะแล้วนี่แม้กระทั่งยกสามก็ใจสั่นครับมวยมาถึงตรงนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ใช่นักมวยที่ใจสั่นเราเองก็ใจสั่นแล้วตอนนี้ พอดูลักษณะมวยแล้วมวยคู่นี้จะแพ้กันอย่างใกล้เคียงแล้วก็ฉิวเฉียดเหลือเกิน อือลูกนี้จะโอเวอร์เฮดครับ โอ้โหลูกนี้สวยมากครับเอาแล้วครับ ดูจังหวะการลุกไล่ครับ สี่แต้มเลยครับ นาทีทองนี่ร้ายกาจมากครับไหวพริบปฏิภาณและความฉลาดนั้นร้ายกาจมาก ไม่ว่าโอ้มีเลือดจริงๆครับเอ้าลูกนี้เสียหลักนิดนึง ผู้บรรยายพูดถูกแล้วครับว่ามีเลือดจากที่ไหนสักแห่งหนึ่งจากคำสิงก็คือจากสมรักครับตรงใกล้ๆกับศอกขวานะครับ เอาแล้วครับสวยมากเอาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ โอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ ยกห้านี่สมรักจะชกด้วยความสบายใจมากขึ้นครับ โอ้โห ขึ้นมาห้าแต้มแล้วครับ แล้วใกล้จะหมดยกแม่ถ้าคุมอย่างนี้นะครับ ได้เชียร์เลยครับได้เชียร์ครับอีกยี่สิบวินาที แม่ถ้าคุมแล้วนำอยู่สามแต้มเหลืออีกยกเดียวนี่มวยรูปนี้ครับได้เชียร์ครับอือหือแล้วเขาต้องเดินแล้วครับตอนนี้เขาจะต้องเดินแล้วนะครับยกสุดท้าย เขาจะต้องเดินแล้วครับ แล้วสมรักนั้นชกเกมรับได้ดีเหลือเกิน เหลืออีกสี่วินาทีครับ ยกสุดท้ายเขาต้องเดินแล้วครับ แม่ส่ายหน้าแล้วครับ โทโดรอฟส่ายหน้าเลยครับ ถ้าพูดกันตามรูปการแล้วยกสุดท้ายนี่เราจะได้เห็นการเต้นของสมรักแล้วครับเพราะว่าโทโดรอฟนั้นจะต้องเดินอย่างเดียวแล้วครับ ชิงจังหวะครับชิงจังหวะมาหนึ่งสองลูกนี้ เป็นมวยที่ไม่ว่าชกมวยไทยหรือว่ามวยสากลครับนาทีทองเขาเก่งจริงๆสมรักฉลาด ในช่วงพักยกนั้นโทโดรอฟนั้นส่ายศีรษะครับสามหนึ่งครับยกที่สองเอาละครับ ตบมือรวมพลังกันครั้งสุดท้ายครับห้าต่อสอง ท่านผู้ชมครับเราคงจะต้องใจสั่นกันอีกสามนาทีครับ เราก็หวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปอย่างที่เคยสมรักเคยเป็นนะครับเพราะยกสุดท้ายนั้นถ้าคะแนนเขานำถ้าเขาแซงแล้วเนี่ยคู่ต่อสู้มักจะแซงกลับลำบาก จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ โทโดรอฟจะต้องเดินแล้วครับ เตือนเรื่องล็อกเอาละครับเรื่องล็อก อย่าเดินอย่าถอยอย่างเดียวครับถอยแล้วตอดด้วยกันแล้วกันเราหวังว่าอย่างนั้นนะครับอย่าเน้นถอยจนลืมต่อย ดูสิว่าเขาเคยเป็นนักมวยที่สายตาเร็วเหลือเกินครับเห็นอาวุธคู่ต่อสู้ทุกครั้งไป เอาละครับ หกสองครับ ฝ่ามือเตือนแล้วแม่ท่านผู้ชมครับเราก็ นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งครับในชีวิตการบรรยายการแข่งขันกีฬานี้ที่ เสียวไส้ที่สุดครับสามต่อหก ล็อกแขนโอ้โหล็อกแขนร้ายกาจมากครับ ล็อกไม่ว่าล็อกบนหรือล็อกล่างครับสมรักที่ร้ายกาจจริงๆครับกดสนิทเลยครับ ถอยแล้วต่อยด้วยเท่านั้นครับเอาแล้วครับ ชกเกมรับนะเขาชกได้เก่งมากหมัดซ้ายจะต้องรบกวนอยู่ตลอดครับ โอ้โห ขยับขึ้นมาสี่แล้วครับ แม่หมัดลำตัวก็ให้คะแนนซะด้วยครับตอนนี้ แม่ขยับขึ้นสักเจ็ดก็เบาใจขึ้นอีกนิดหนึ่งครับ เอาละครับ ดูครับดูการล็อกแขน โอ้โหเหนื่อยครับ เหลืออีกครึ่งยก ให้ดีๆเอาละครับสายตาใช้ได้ อย่าเน้นหนีอย่าเน้นกอดครับเหลืออีกครึ่งยกครับ นาทีครึ่ง เต้นน้อยไปนิดหนึ่ง เอาละครับมาแล้วครับขยับหลอกไว้บ้างทำให้เขาเอาแล้วครับดูการดูการไล่แขนครับ <laughs> ไล่แขนแบบมวยไทยเลยครับ ขอให้ออกหมัดบ้าง อ้าวสายตายังใช้ได้อยู่ เอาแล้วครับสายตายังใช้ได้เอาแล้วครับบวกสวยลูกนี้มาแล้วครับ มาแล้วครับเหลืออีกห้าสิบแปด ห้าสิบเจ็ด นำสามแต้มครับ ข้างล่างครับกองเชียร์กองเชียร์ แม่สามสามหมัดที่จะจะไม่ใช่ง่ายครับ แม่เหนื่อยโอ้โหลูกนี้สวยครับ ขยับมาเป็นห้าต่อเจ็ด กดครับกรรมการเตือน ดีๆอีกสักหมัดหนึ่งแม่ เอาแล้วครับล็อกไว้ได้ ล็อกให้ดีเอาแล้วครับ ขยับให้ดี ห้าต่อเจ็ดอีกสองแต้ม เอาแล้วครับหมุนให้ดีเอาแล้วครับล็อกตอบบ้างมา เอาแล้วครับดักสวย อีกยี่สิบเอ็ดวินาทีครับ มาขอให้ตั้งสมาธิให้ดีหน่อย โอ้ อีกสิบห้าวินาทีสิบสามวินาทีเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ข้างล่างครับเหลืออีกสิบวินาทีครับ แปดแล้วครับเอาแล้วครับท่านผู้ชมครับเราปลอดภัยแล้วครับ นี่คือนักมวยประวัติศาสตร์นะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือนักมวยประวัติศาสตร์สมรักคำสิงห์ครับ เมืองไทยของเราได้เหรียญทองแล้วครับ ประเทศไทยของเราคนไทยได้เหรียญทองแล้วครับ นี่เป็นเหรียญทองประวัติศาสตร์จริงๆครับ โอ้โห สุดยอดครับ ดูเหมือนว่าสมรักจะร้องไห้นะครับหน้าตาตื่น เอาละครับ ชูพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ โอ้โหร้องไห้ครับ โอ้ วันนี้เราเชื่อเหลือเกินว่าเขาชกคงเครียดมากเลยครับเพราะว่าชก ต้องทำสมาธิแล้วก็วางแผนตลอดเลยครับ